ท่าน้ำน้ายิ้มสวัสดีค่ะ พอดีระหว่างมารอลูกค้ากะกลางคืนนะคะเลยถ่ายบรรยากาศท่าน้ำน้ายิ้มในเวลากลางคืนให้ลูกค้าดูนะคะวัน ตอนนี้เวลาประมาณเกือบ2 ทุ่มแล้วนะคะ ทุ่ม 57นะ นี่ถ่ายให้ดูนะคะตอนกลางคืนนะมีไฟส่องสว่างให้นะคะ เดี๋ยวเดินให้ดู บริเวณที่ตกปลานะคะ อันนี้คือจุดท่าข้างล่างนะคะมีไฟสปอตไลท์ส่องสว่างให้อยู่นะคะ สำหรับที่ลงไปแขวนปลาอันนี้คือบริเวณที่ตกปลานะคะ มีสปอตไลท์ให้นะคะ นี่ลองดูจากมุมมองเวลาที่เราตกปลานะคะ เห็นคันเบ็ดอยู่นะสว่าง มีเก้าอี้มีถังให้นะคะมีเปลให้มีลังน้ำแข็งกระติกน้ำนะ พัดลมบนบ้านมีอีก2ตัวนะคะไฟส่องสว่างมีให้เกือบทุกจุดเลยนะคะ มีถังขยะนะคะอันนี้ไว้สำหรับเก็บพวกขวดพวก กระป๋องนะคะ จอดรถข้างบ้านได้เลยนะคะสะดวกสบาย เดี๋ยวพาขึ้นไปดูบนบ้านนะคะตอนกลางคืน นะคะไฟสว่าง สำหรับลูกค้าที่จะมากางเต็นท์นะคะกางเต็นท์นอนบริเวณนี้ได้เลย หรือจะในตัวบ้านก็ได้ หรือจะเป็นนอกชานตรงนี้ก็ได้นะคะกว้างขวางนะคะ มีห้องย่อยให้3ห้องนอนนะคะ แต่ละห้องก็ มีไฟนะแล้วก็มีมุ้งให้นะคะปูเสื่อน้ำมันเรียบร้อย เอา ที่นอนผ้าห่มหมอนมา นอนได้เลย เป็นเหมือนกันทุกห้องนะคะ3ห้อง เปิดให้ดูได้ นี่นะคะ พัดลมมีอยู่ข้างนอกนะคะลูกค้าจะ ยกขึ้นยกลงตามสบายเลย ห้องสุดท้ายนะคะ นะ มีมุ้งให้ปูเสื่อน้ำมันเรียบร้อย นี่นะคะ มีอุปกรณ์ทำความสะอาดให้นะคะ ถาด ตะกร้ากะละมัง หม้อ กระทะนะคะ พวกอุปกรณ์ในการทำครัว มีเขียง มีมีดเล็กให้นะคะ จานชาม ช้อนส้อม น้ำยาล้างจานฟองน้ำ แล้วก็มาดูห้องน้ำกัน อาบน้ำได้นะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะ เป็นแบบตักลาดนะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำ ไหนๆก็ระหว่างมารอลูกค้านะ ก็เลยรีวิวบ้านตอนกลางคืนให้ดูซะเลย นั่งรับลมตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้เห็นบรรยากาศ กะกลางคืนก็ไม่น่ากลัวนะคะ ตอนนี้กะกลางวันจะเต็มไปจนถึงวันที่ 4 มิถุนาแล้วนะคะ เสาร์อาทิตย์ปิดรับจองแล้ว เพราะว่าเต็มถึงสิ้นเดือนกรกฎาแล้ว จะมี กะกลางคืนว่างเป็นบางวันนะคะ อย่างเมษาจะว่างวันที่ 23 แล้วก็ 27 นะคะ ลูกค้าสามารถเช็ควันว่างได้จากเพจท่าน้ำน้ายิ้มเลยค่ะ